สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พาชมสวนค่ะ พาชมสวน ทุกคนเคยเห็นผักอันนี้ไหม ผักอันนี้เขาเรียก Bietola Bietola aspetta นี่ ก้านใหญ่ ๆ แบบนี้นะ เอาไปต้มใส่เกลือ โอ้กินแบบสลัดนะคะ บีบมะนาวราดใส่ oil อย่างเงี้ยอร่อยมากนู่นอะเป็นกอกอแบบนี้อร่อยนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้เขาเรียกประเทศไทยอุ๊ยอุ๊ยโอ้ยโอ้ยล้ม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 ลื่นลื่นเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ประเทศไทยเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ต่างประเทศนี่เขาเรียก Bietola อันนี้โอ้ยโอ้ยโยโยโยอันนี้เป็นตระกูลบรอกโคลีค่ะ อันนี้นี่ อันนี้เหมือนคะน้าบ้านเราทุกคน คล้ายๆ ผักคะน้าบ้านเรา แต่เป็นพวกตระกูลบรอกโคลีอะเนี่ยเขาจะทนหนาวได้ดีนะคะ ทุกคนผักประเภทนี้จะทนหนาวได้ดีเนาะนี่ เยอะมากนี่ อันนี้เป็นสวนของญาตินะคะ ญาติสามีคนขยันค่ะ โอ้ยหญ้าไม่มีเลยขยันจริง ๆ วันๆอยู่กับสวนทุกคนดูสวยไหมนู่นอะเห็นไหมเนี่ยถ่ายไม่ให้เห็นหน้าเขาเนาะทุกคนเนาะเขาทำงาน เห็นไหมคะทุกคน นี่ โอ้โห ขยันมาก ไม่เคยมีหญ้าเลยสวน โอ้โห ดู สวยไหมคะท่านผู้ชม สวยงามมาก ๆ เลย ดู สวยงามอลามตา อันนี้เป็นตระกูลบรอกโคลีแล้วก็พวกกะหล่ำปี อันนี้กะหล่ำปี อันนี้กะหล่ำปีเนี่ย ที่โฟกัสให้ดูเนี่ยกะหล่ำปีนะทุกคนดูสวยงามเนาะนี่ แล้วก็เป็นดอกกะหล่ำสีขาวนะคะกะหล่ำสีขาวแล้วก็ไอ้บรอกโคลีสีเขียวนะคะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมโอ้โห ขยันมากดู สวยงามนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวค่ะ ก็จะลงผักตามฤดูกาลเนาะทุกคน อันนี้เป็นนี่เขาลงเบี้ยต้นหอมไป แต่อันนี้เป็นหอมสีขาวนะคะ ทุกคนเป็นหอมสีขาวค่ะ หอมสีขาวแบบใส่สลัดนะคะ อันนี้เนาะหอมสีขาวนะคะ เอาแขกก็ว่าทำไมได้กินใบสะระแหน่ใบเปปเปอร์มินต์ที่ไหนได้ขึ้นมานั่งเหยียบอยู่บนไอ้นี่เลย <laughs> ต้นเปปเปอร์มินต์ทุกคน เออ ว่าตัวเองก็ไม่ได้กิน เออ ตัวเองนั่งค่อมนั่งเหยียบอยู่ตรงเนี้ย นี่ อันนี้เป็นกะหล่ำปลีสีม่วงนะทุกคน อันนู้นนะเขาก็ยังลงซุกินี่อีกนะ ไม่อดไม่อยากนะคะ นี่คนขยันไม่มีวันอดตายนะคะ ท่านผู้ชมดู นี่เห็นไหมคะ นี่คือชนบทอิตาลีดูบรรยากาศเขียวขจีสวยงาม สวยงามมากทุกคน เห็นไหมคะ นี่บรรยากาศโดยรวม อันนี้เป็นสวนของญาติสามีค่ะ นั่นน่ะขึ้นไปข้างบนนั้นก็ใช่ ขึ้นไปข้างบนนั้นก็ใช่ โอ้ สวยงามสวยงามทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ